ถ้าความทรงจำของเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับไฟล์วิดีโอ คุณคิดว่าไฟล์นั้นน่ะถูกตัดต่อได้ไหมคะ ลองจินตนาการดูนะคะ คุณเป็นพยานปากเอกที่ส่งแฟนเก่าของคุณเนี่ยเข้าคุกด้วยข้อหาพยายามคิวอะค่ะ แล้วคุณก็มั่นใจ 100%อะว่าเขานั่นแหละเป็นคนทำ แต่ 10 ปีต่อมานะคะ เมื่อคุณกลับไปยืนอยู่ตรงหน้าเขาอีกครั้งอะในห้องขังที่เงียบสงัดเขากลับมองตาคุณนะคะแล้วก็ถามแค่คำถามเดียวค่ะว่าคืนนั้นน่ะมันมืดมากนะ คุณแน่ใจจริงๆหรอว่าเห็นผมแค่นิดเดียว แค่ความลังเลเพียงเสี้ยววินาทีเนี่ยแหละค่ะ มันก็เพียงพอที่จะทำให้กำแพงความจริงของคุณเนี่ยมันพังทลายลงได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Book Dose Podcast นะคะ วันนี้น้ำหวานจะพาไปสำรวจจิตวิทยาของความลังเล ในนิยายระทึกขวัญที่ชื่อว่า The Inmate ผู้ต้องขังของคุณ Freida McFadden ค่ะ มาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ขังเราไว้เนี่ยจริงๆแล้วมันคือกรงขังหรือว่าความคิดของเราเองกันแน่ เรื่องราวนะคะ เริ่มที่บรูค ซัลลิแวนเธอเป็นพยาบาลสาวที่ต้องเข้าไปทำงานในเรือนจำความมั่นคงสูงแห่งหนึ่ง แล้วก็ต้องดูแลเชนเนลสันนะคะ ซึ่งเป็นอดีตแฟนเก่าที่เธอเองนั่นแหละ เป็นคนส่งเขาเข้าคุกก็คือคดีนะคะ เกิดขึ้นเมื่อ 10 ปีก่อน ปมของเรื่องเลยก็คือคืนนึงนะคะ ที่เขาไปปาร์ตี้กันที่บ้านของเชนนะ แล้วบรูคเนี่ยก็ถูกคนร้ายเนี่ยจู่โจมจากด้านหลังค่ะ แล้วก็ใช้สร้อยคอเนี่ยรัดคอของเธอเองจนเกือบจะตุยนะคะ แต่เธอเนี่ยมองไม่เห็นหน้าคนร้ายค่ะ เพราะว่ามันมืดมาก แล้วก็เธอเองเนี่ยที่บอกว่าเป็นเชนได้นะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยจำกลิ่น แล้วก็ความรู้สึกบางอย่างนะที่แบบชี้ตัวไปว่าต้องเป็นเชนแน่ๆ แต่ในปัจจุบันนะคะ เชนก็ยังคงยืนยันเสียงแข็งนะคะว่าเขาอะบริสุทธิ์เขาไม่ได้มีอาการโกรธหรือว่าเกรี้ยวกราดใส่เธอเลยนะคะ แต่เขาพยายามที่จะชี้ให้บรูคอะค่ะเห็นว่าหลักฐานในความมืดน่ะมันเปราะบางแค่ไหน จุดที่สนุกของเรื่องนี้นะคะก็คือตัวบรูคเองเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็คนอ่านอย่างเรานะ <laughs> คือถูกเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาระหว่างสองความคิดนะคะ คือใจนึงเนี่ยก็กลัว ว่าเอ๊ะถ้าเขาทำจริงอะนี่ฉันกำลังดีลอยู่กับปีศาจหรือเปล่า แต่อีกใจนะคะก็ลังเลสงสัยอะค่ะว่าเอ๊ะแล้วถ้าเขาไม่ได้เป็นคนทำล่ะ ฉันกำลังทำลายชีวิตผู้บริสุทธิ์คนหนึ่งไป 10 ปีเลยนะ ความขัดแย้งตรงนี้เนี่ยแหละค่ะที่มันบีบหัวใจบรูคแล้วก็ผู้อ่านมากที่สุดเลย ทีนี้มาวิเคราะห์กรณีของบรูคกันนะคะ เคสของบรูคเนี่ยน่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่ามันแสดงให้เห็นว่าจิตใจของมนุษย์เราเนี่ยมันเปราะบางแค่ไหนเมื่อต้องเจอกับความไม่ชัดเจน ขอหยิบยก 3 ประเด็นจิตวิทยาที่ทำให้สถานการณ์น่าอึดอัดสุดๆเลยนะคะหนึ่งเลยก็คือธรรมชาติของความจำที่มันสามารถสร้างใหม่ได้นะ หลายคนนะคะเข้าใจว่าความจำเนี่ยมันเหมือนกับการ play วิดีโอซ้ำๆนะคะ แต่จริงๆแล้วในทางจิตวิทยานะคะ บอกว่าทุกครั้งที่เรานึกถึงอดีตนะคะ มันคือการที่เรา reconstruct หรือว่าสร้างภาพนั้นขึ้นมาใหม่ ยิ่งเหตุการณ์นั้นมันผ่านมาเกือบ 10 ปีแล้วนะคะ แถมเกิดขึ้นในที่มืดแล้วก็มีความตกใจกลัว ผสมโรงเข้าไปอีกเนี่ยรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันย่อมเลือนลางค่ะ เมื่อเชนเนี่ยทักท้วงขึ้นมา สมองของบรูคเนี่ยก็เริ่มทำงานหนักเพื่อที่จะประมวลผลใหม่ ว่าตกลงแล้วภาพที่มันเห็นจริง ๆ ในคืนนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือว่าสมองเนี่ยเติมแต่งเองกันแน่ ตรงนี้นี่แหละค่ะที่น่ากลัว เพราะเราอ่ะไม่รู้เลยว่าเวอร์ชันไหนคือความจริง 2 ก็คือความขัดแย้งในใจค่ะ คือบรูคเนี่ยต้องเจอกับภาวะที่เรียกว่า cognitive dissonance อย่างรุนแรงเลยค่ะ คือข้อมูลชุด A นะคะก็คือเชนเนี่ยเป็นฆาตกร อันเนี้ยเป็นข้อมูลในอดีต กับข้อมูลชุด B นะคะคือเชนเนี่ยดูเป็นคนดีแล้วก็ดูอ่อนโยนดู gentleman อ่ะอันนี้คือข้อมูลที่เห็นในภาพตรงปัจจุบัน เมื่อสองสิ่งเนี้ยมันตีกันนะคะ สมองก็จะเกิดความเครียดค่ะ แล้วก็พยายามที่จะหาทางออก ซึ่งบางครั้งทางออกที่ง่ายที่สุดก็คือการเริ่มตั้งคำถามกับข้อมูลชุด A นะคะว่า เอ๊ะหรือเราจะจำผิดวะ เพื่อลดความขัดแย้งในใจของตัวเองลงนะคะ3ก็คือ halo effect คือต้องยอมรับว่าในเรื่องนี้ฟรีด้าเนี่ยเขาเขียนบรรยายว่าเชนเป็นคนที่มีเสน่ห์ ซึ่งตามหลักจิตวิทยานะคะ halo effect เนี่ยมนุษย์เรานะมักเผลอเชื่อมโยงความหน้าตาดีนะคะเข้ากับนิสัยดีโดยที่เราอ่ะไม่รู้ตัว อันนี้คือโจทย์ยากของบรูคค่ะ แล้วก็การต้องแยกแยะให้ออกนะคะว่าความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากความจริงใจของเขา หรือว่ามาจากอคติทางสายตาของเราเองกันแน่ ซึ่งถือว่าเป็นบททดสอบจิตใจที่ยากมากสำหรับทุกคนนะคะไม่ใช่แค่บรูค ความรู้สึกหลังอ่านจบนะคะน้ำหวานต้องบอกว่า Freida McFadden เนี่ยเป็นนักเขียนที่ใจร้ายกับคนอ่านมาก อันนี้คือชมนะคะ คือเธอเก่งมากในการเลี้ยงไข้คนอ่านนะคะ คืออย่างเช่นบทนี้เราเชื่อบรูคเนาะ พอพลิกไปอ่านอีกหน้า เราก็จะเริ่มเชื่อเชน พออีกหน้าเราก็กลับมาระแวงใหม่อย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับเราถูกขังอยู่ในห้องขังนั้น แล้วก็หมุนติ้วติ้วจนเวียนหัวไปหมดนะ ใครที่ชอบนิยายแนวเดาทางไม่ได้นะคะ แนวที่ต้องถามตัวเองซ้ำๆอะค่ะว่าเอ๊ะตกลงใครพูดจริงกันแน่ เล่มนี้ตอบโจทย์มากค่ะ คือคะแนนความระทึกนะให้เลยค่ะ 8.5 เต็ม 10 เลย อาจจะหักนิดหน่อยนะคะ ตรงความสมเหตุสมผลบางจุด สุดท้ายนี้นะคะ The Inmate เนี่ยก็ฝากคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดค่ะว่า ระหว่างความจริงที่โหดร้ายกับคำโกหกที่สวยงาม คุณจะเลือกเชื่อสิ่งไหนคะ ใครที่ยังไม่อ่านนะคะ น้ำหวานแนะนำให้รีบไปหามาอ่านด่วนๆเลยค่ะ แล้วมาลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ความทรงจำของบรูคเนี่ยจะเชื่อถือได้จริงไหม ส่วนใครที่อ่านแล้วก็มาคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะ แต่ขอร้องตัวโตๆนะคะว่าห้ามสปอยตอนจบเด็ดขาด ให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันเองก่อนนะคะ ถ้าชอบการรีวิวแบบเจาะลึกจิตวิทยาแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้ำหวานด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ